ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงนะครับ กราบสวัสดีนะครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสัมมนา ในหัวข้อทิศทางการปฏิรูปการเมืองทางออกประเทศไทย ซึ่งจัดโดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎร นะครับวันนี้ คณะกรรมาธิการเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมในงานสัมมนาในครั้งนี้ วันนี้เราจะมีการพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ นะครับการ ปฏิรูปการเมืองและ ทางออกของประเทศไทย ซึ่งวันนี้คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ พี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาด้วยความสนใจในการที่จะร่วมกันปฏิรูปการเมืองรวมถึงนะครับการระดมความเห็นเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทย วันนี้นะครับกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรโดยท่านประธานคณะกรรมาธิการนะครับนายแพทย์เหวงโตจิราการ ได้จัดการสัมมนาครั้งนี้ขึ้นด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเวทีการสัมมนาในวันนี้นั้น จะเป็นเวทีที่ นะครับจะสะท้อนความเห็นนะครับร่วมกันของหลายๆฝ่ายเพื่อที่จะกำหนดแนวทาง ที่จะกำหนดแนวทางนะครับในการร่วมกันนะครับเพื่อคลี่คลายนะครับวิกฤตการณ์ทางการเมืองรวมถึงช่วยกันเสนอนะครับทิศทางการปฏิรูปการเมืองซึ่งกำหนดการในวันนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติคร่าวๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับเมื่อได้เวลานะครับอันเป็นพิธีแล้วนะครับผมก็จะข้อใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธาน คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎร ท่านสส นายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับจะเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับและในเวลาประมาณนะครับเก้านาฬิกา นะครับท่านประธานสภาผู้แทนประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านจะเดินทางมาเป็นประธานนะครับเพื่อเปิดการสัมมนาในวันนี้หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวคิดหลักการปฏิรูปการเมืองเพื่อหาทางออกให้ประเทศไทยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์พงษ์สวัสดิ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองและรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะมีการอภิปรายเชิงเสวนาในหัวข้อทิศทางการปฏิรูปการเมืองและทางออกของประเทศไทยโดยนะครับจะมีผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เพื่อร่วมทำการเสวนานะครับเช่นท่านพนัสทัศนียานนท์นะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่านคณินบุญสุวรรณอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านอาจารย์วิโรจน์อาลีรองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์พงษ์สวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองและรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งในการเสวนานั้นจะดำเนินรายการโดยหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับในช่วงระยะเวลาครึ่งวันที่เราจะได้ร่วมกันสัมมนานะครับเสวนาเชิงวิชาการในครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็จะได้มีโอกาสร่วมกันแสดงความเห็นนะครับร่วมกันสะท้อนนะครับถึงความเห็นของพวกเราทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนักวิชาการรวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิในหลายๆด้านในการช่วยกันนะครับเพื่อที่จะปฏิรูปการเมืองและหาทางออกของประเทศไทยนะครับฉะนั้นวันนี้ครับคณะกรรมาธิการความความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วเช้าวันนี้รถติดพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เดินทางมาทางถนนนะครับที่เขาเรียกว่าถนนโลคัลโรดนะครับ ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่นะครับซึ่งจะเป็นรถไฟฟ้านะครับที่จะมาจากบางซื่อและจะไปสุดสายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งในโครงการของรัฐบาลนะครับที่ได้ลงนามนะครับในการทำสัญญาก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระยะที่หนึ่งซึ่งขณะนี้บริษัทผู้รับเหมานั้นก็กำลังดำเนินการรื้อถอนเสาตอม่อโฮปเวลนะครับแล้วก็เร่งดำเนินการนะครับในการ ทำตามสัญญาในระยะที่หนึ่งฉะนั้นวันนี้รถก็จะติดพอสมควรนะครับเพราะว่าท่านที่ใช้ ถนนโลคัลโรดเดินทางมายัง โรงแรมมิราเคิลแกรนด์แห่งนี้ก็ก็คงจะทราบดีฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติอีกจำนวนมากกำลังเดินทางมานะครับก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้รอนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่กำลังเดินทางมาด้วยขณะนี้ผมเห็นนะครับท่านประธานนปชนั้นท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่าน นะฮะอาจารย์ธิดานะครับถาวรเศรษฐ์ท่านเดินทางมาถึงแล้วรวมถึงท่านอาจารย์พิษนะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้รับการกระซิบจากเจ้าหน้าที่ว่าขณะนี้ท่านรักษาการประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านคุณหมอเหวงโตจิราการก็เดินทางมาถึงในบริเวณห้องประชุมนี้แล้วครับรวมถึงท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสมเกียรติท่านโทษครับท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเรารอเอ่อเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็จะเริ่มดำเนินการเปิดการสัมมนานะครับเรื่องทิศทางการปฏิรูปการเมืองทางออกของประเทศไทยโดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรทันทีครับ เชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับในที่ประชุมแห่งนี้นั้นคงจะได้มีโอกาสเคยเข้าร่วมในเวทีเสวนาหลายๆเวทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเวทีของ การเสวนาเรื่องของการปฏิรูปการเมือง ซึ่งในปัจจุบันนะครับรัฐบาลนะครับโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ประกาศนะครับในการดำเนินการเพื่อนะครับจัดตั้งสภาปฏิรูปนะครับสภาปฏิรูปประเทศไทยนะครับเพื่อระดมความเห็นในการหาทางออก